EP นี้เป็นในเรื่องของ การสอบกองทุนของ FTMO นะครับ เป็นกองที่ขึ้นชื่อเสียงอันดับหนึ่งในตอนนี้เลยนะครับ Trust Spot หรือว่า Trust Point เนี่ยนะครับ เต็ม max ดาวเลยกว่ากองทุนอื่นๆ เพราะเป็นกองทุนที่เปิดมานานเนาะนะครับ แล้วก็ ยังไม่เคยมีประวัติที่ ถอนไม่ได้หรือว่ายังไงนะครับ ที่ผมไปดูมานะ หรือว่าใครมีก็อาจจะคอมเมนต์มาก็ได้นะครับสำหรับ FTMO แล้วนะครับ ก็ยังเป็นกองที่ยืนหยัดอยู่ว่ายังมั่นคงและปลอดภัยและถอนกำไรได้เหมือนเดิม นะครับ แต่มันก็มีข้อแตกต่างจากกองอื่น กองอื่นเนี่ยเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่านะครับแข่งขันลด ค่าสอบกันเยอะมาก นะลดค่าสอบกันแข่งขันกันเพื่อที่อยากจะได้ลูกค้าไปใช้กองเขา แต่ FTMO นะครับมีฐานลูกค้ารายใหญ่อยู่แล้ว <laughs> มีฐานลูกค้ารายใหญ่อยู่แล้วนะครับ ก็เลยเลือกที่จะไม่สนใจกับการลด ค่าสอบสักเท่าไหร่นะครับ มันก็เลยเป็นกองที่ค่าสอบผมมองว่าน่าจะค่าสอบแพงที่สุดแล้ว แต่มันก็แลกกับการที่มันมีความเชื่อใจความมั่นใจนั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าการสอบกองทุนของ FTMO เนี่ยนะครับมีกฎยังไงบ้าง แล้วก็การถอนเนี่ยต้องถอนอย่างไร แบ่งเปอร์เซ็นต์ยังไงนะครับ มีเงื่อนไขอะไร และต้องมีความสามารถยังไงในการสอบกองทุนนะครับ ต้องนิยามอย่างนี้ก่อนนะครับ ทุกกองเลยนะครับของการสอบกองทุน การที่เราจะสอบกองทุนได้นะครับ คุณต้องผ่านใน stage ที่เป็นเทรดเดอร์ที่แข็งแกร่งมาแล้วนะ ไม่ใช่ว่านะครับเป็นเทรดเดอร์ที่ยัง เขาเรียกว่าเทรดเดอร์ยังไม่แข็งแกร่ง ยังไม่คุณภาพพอ ผมมองว่ากองทุนก็ยังไม่เหมาะกับพี่สักเท่าไหร่นะครับ กรณีนะครับมันหมายความว่ากองทุนคือเหมาะสำหรับคนที่เป็นเทรดเดอร์ที่มีทุนน้อย แต่มีศักยภาพการเทรดที่สูงนะครับ และอยากได้พอร์ตขนาดที่ใหญ่ขึ้น ในมุมมองของกองทุนนะครับ และมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ นะครับ แล้วก็ผมคัดมาแล้วว่า FTMO เนี่ยยืนหนึ่งเลย ยืนหนึ่งเลยนะครับ ส่วนตัวผมก็สอบแค่ Funding Pip ยังไม่ได้สอบ FTMO เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดูกฎเกณฑ์กันว่า FTMO เนี่ยเขาใช้อะไรบ้างนะครับ เขาใช้อะไรบ้าง ก็ให้ดู Trustpilot เนี่ยนะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ผมเรียกว่าดาวแล้วกัน ก็คือ 1,000 12,100 วิวเลยนะครับ 12,100 วิว 5 ดาวกันเลยทีเดียว นะครับ ก็เรียกว่าสูงสุดในอันนี้หมดแหละ <laughs> ก็ยืนหยัดอยู่มาประมาณเกือบ 10 ปีแล้วนะครับ 10 ปีจริงๆ ไม่เคยตกต่ำอะไรยังไงเลยนะครับ แข่งขันจนได้เป็นอันดับหนึ่งของเรื่องของกองทุนเลยนะครับ แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีของอะไรนะ MFF นะครับ MFF ซึ่งนะครับก็ ให้ปล่อยวางไปแล้วก็มีแค่ FTMO นี่แหละนะครับ ในตอนนี้ โอเคนะครับอ่ะ FTMO นะครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่านะครับ ไม่เหมือนกองอื่น ก็คือมีอยู่เงื่อนไขเดียวครับ ก็คือเฟส1เฟส2แค่นั้นแหละ มีแค่เฟส1เฟส2ครับ ไม่ได้มีแบบพวกสอบเฟสเดียวแล้วผ่านไม่มีนะครับ มีกฎเดียวจริงๆของ FTMO ยืนหยัดจริงๆ ผมชอบตรงนี้ของเขามากนะครับ ยืนหยัดทุกสถานการณ์แม้สถานการณ์กองทุนหลายกองจะมีการแข่งขันอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ครับ FTMO ฉันจะเป็นอันดับหนึ่งและฉันจะยืนหยัดในเรื่องของฉัน โอ้โห FTMO นะครับ เขาทำตัวแพงตลอดเลย <laughs> เออ นะครับ Trading Object ใช้นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ ก็นะครับสำหรับ FTMO นะครับ จะมีสิ่งที่เรียกว่านะครับ การเลือกสกุลเงินนะครับ เลือกสกุลเงินของแต่ละสกุลเงิน ซึ่งตรงนี้ไม่เป็นอะไรไม่ได้มีผลมากนะครับ เป็นแค่เลือกสกุลเงินเฉยๆอ่ะ อันนี้ตรงนี้สำคัญนะครับ ก็คือ Trading Account เริ่มต้นของเขานะครับ อยู่ที่ 10,000 เหรียญนะครับ ไม่ได้มี 5,000 เหรียญ 3,000 เหรียญเหมือนหลาย ๆ กองนะครับ แต่ว่า FTMO ยืนหยัดเรื่อง 10,000 เหรียญขึ้นไปนะครับ 25,000 เหรียญ 50,000 เหรียญ แสนเหรียญ แล้วก็ 200,000 เหรียญ <coughs> เออ ผมจะบอกเซอร์ไพรส์นิดนึงนะครับ FTMO เนี่ยมีเรื่องของเรื่องนี้นะครับ ผมมองว่าสำหรับคนที่เป็นเทรดเดอร์อันดับต้นๆ หรือว่าเทรดเดอร์ที่แข็งแกร่งเทรดมานาน แล้วก็มีระบบเทรด setup ที่ดีแล้วเนี่ยนะครับ FTMO นะครับจะมีแผนการปรับขนาดพอร์ตให้นะครับ มีแผนการปรับขนาดพอร์ตให้ ซึ่งข้อมูลมันค่อนข้างเยอะ ผมเองอยากจะเอาไว้ใน part ที่ 2 แล้วกันนะครับ ใน part ที่ 2 เพราะว่านะครับ การที่จะปรับขนาดได้ มันก็ต้องยืนหยัดแล้วก็อยู่ยาวนะครับ ขั้นต่ำถึง 4 เดือนเลยในการถือพอร์ตนั้นนะครับ ถ้าเป็นเทรดเดอร์ที่แข็งแกร่งและถือพอร์ตแสนเหรียญ50,000 เหรียญได้นานขนาดนั้น ก็ถือว่าเป็นเทรดเดอร์ที่สุดยอด เพราะฉะนั้นครับ FTMO เขาจะให้แผนการปรับขนาดให้ขั้นต่ำ4 เดือน เดี๋ยวเงื่อนไขหรือไว้ใน part นั้นละกันนะครับอ่ะเริ่มต้นนะครับมี10,000เหรียญนะครับ หลายๆคนนะครับก็คิดว่าค่าสมัครสอบคงจะหลายบาทอยู่ก็จริงๆครับหลายบาทเหมือนกัน <laughs> แทบจะ 2 เท่าของเหมือนกองอื่นๆเลยนะครับ แทบจะ 2 เท่าเลยเกือบ 2 เท่า แต่บางครั้งก็ 2 เท่าเลยนะครับสำหรับ balance นะครับอ่ะสมมุติบางคนเลือกแสนเหรียญไว้แล้ว อยากจะสอบแสนเหรียญนะครับอ่ะขอลดจอนิดนึง โอเค โอเคนะครับ FTMO นะครับจะมี 2 step นะครับ2 step และผมแปลไทยแล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจง่ายระยะเวลาการซื้อขายเนี่ยของ FTMO นะครับ จะอยู่ที่นะครับ ไม่จำกัดเลยนะครับ ว่าจะซื้อขายกี่วันนะครับ หรือว่ายังไง ระยะเวลาการซื้อขายความสบายใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ไม่อยากให้ ผู้ซื้อขายหรือว่าเทรดเดอร์เนี่ยมีความกดดันกับไม่จำเป็นในช่วงเวลานะครับ หรือว่าระยะเวลาการสอบนั่นแหละ ระยะเวลาในการสอบไม่จำกัดนะครับ นี่คือข้อดีเลยสำหรับเทรดเดอร์ที่ค่อยๆไปไม่รีบนะครับ เหมาะมาก แล้วก็จำนวนการซื้อขายขั้นต่ำเนี่ยนะครับเขากำหนดไว้อยู่ที่ประมาณ 4 วัน 4 วันเต็มนับตั้งแต่วันที่กดออเดอร์ครั้งแรกนะครับ นับตั้งแต่ออกกดออเดอร์ปุ๊บ กดออเดอร์แรกปุ๊บเขาจะนับเวลาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับ ก็ใครที่แข็งแกร่งนะครับ ก็มีการสอบ FTMO เนี่ย นะครับ ซื้อขายขั้นต่ำ4วันนะ อย่าเพิ่งสอบผ่านในวันเดียว ถ้าเกิดว่าเราสอบผ่านในวันเดียวแล้วนะครับ ก็ค่อยๆกดให้มันมีออเดอร์ให้ครบ 4 วัน 0.01 ก็พอแล้วนะครับ แล้วก็ มาดูการสูญเสียสูงสุดต่อวัน FTMO นะครับ จะ การสูญเสียต่อวันเนี่ยก็เหมือนกองอื่นทั่วไปนะครับ อยู่ที่ 5% นะครับ 5% ของยอด balance ก็คือแสนเหรียญนะครับ แสนเหรียญ 5% ของแสนเหรียญก็ 5,000 เหรียญนะครับ 5,000 เหรียญ นะครับ เนี่ยดูอย่างนี้น่าจะง่ายกว่า ก็ maximum loss นะครับ อยู่ที่10,000เหรียญก็คือ 10% นั่นแหละนะครับ ถ้าเป็นเทรดเดอร์ที่ดีนะครับ วางความเสี่ยงครั้งละ 1% ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ แล้วก็ profit target นะครับ การทำกำไรในแต่ละเฟส การทำกำไรในแต่ละเฟสนะครับ ต้องทำกำไร 10,000 เหรียญหรือว่า 10%นั่นเอง ถ้าสอบแสนเหรียญ นะครับ แล้วก็ step 1ผ่านไปนะครับ step 1ผ่านไป และ step ที่2นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราผ่านเฟสแรกมาแล้ว เฟสที่2นะครับ เหมือนกันเลย แต่เรื่องของ profit target หรือว่าการทำกำไรเพื่อผ่านในเฟสที่2นะครับ อยู่ที่ 5% หรือว่า 5,000 เหรียญของแสนเหรียญนะครับ อยู่ที่ 5% ของแสนเหรียญ ก็คือเอาง่ายๆนะครับ step แรกนะครับ 10% ทำกำไร 10% step ที่2ทำกำไร 5% เพื่อที่จะได้พอร์ตจริงมานะครับ แล้วก็ การสอบเนี่ยนะครับ ในเฟส1เนี่ยก็สอบแค่จ่ายครั้งเดียว แล้วก็เฟสที่2ได้มาก็ไม่มีค่าสมัครแล้ว ก็เป็นเรื่องของกฎกองทั่วไปสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ซึ่งผมมองว่าก็เป็นกฎปกติทั่วไปแล้วก็ไม่ได้ยากและก็ไม่ได้ง่ายนะครับ แล้วก็เมื่อไหร่นะครับที่เราได้ถอนครั้งแรกจากกองทุน FTMO นะครับ เราจะได้ค่าสมัครสอบคืนเลย เข้าบัตรเครดิต หรือว่าเข้าสิ่งที่เรียกว่าที่พี่จ่ายเข้ามานั่นแหละนะครับ จ่ายเข้ามาการที่เราจะจ่ายกองทุนได้นะครับ มีอยู่2ทางก็คือใช้บัตรเครดิตนะครับ แล้วก็ ใช้สิ่งที่เรียกว่าคริปโตหรือว่าดิจิตอลในการจ่ายนะครับ มีแค่2ทางเท่านั้นนะ นะครับ แต่ผมแนะนำก็อยากให้ใช้เป็นของบัตรเครดิตจะดีกว่า เพราะว่าคริปโตก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาเหมือนกัน นะครับ แต่ว่าผมยังไม่เคยทำนะ แต่ผมมองหลายๆคนหรือว่าได้ feedback มาหลายๆคนคริปโตค่อนข้างจะใช้เวลานะครับ เพราะเขาต้องมาตรวจเช็คนั่นตรวจเช็คนี่เยอะแยะไปหมด แต่ถ้าเป็นบัตรเครดิตจ่ายเลยก็คือจบนะครับ ค่าสมัครสอบ อ่ะค่าสมัครสอบนะครับอยู่ที่เท่าไหร่ 540 ยูโร 514 ให้ 540 ยูโรกี่บาทนะครับ510 540 ยูโรกี่บาท 540 ยูโรนะครับอยู่ที่นะครับ 21,356 บาท การที่เราจะสอบแสนเหรียญได้นะครับ หรือสอบพอร์ต3ล้าน6เนี่ย ต้องใช้เงินทุนอยู่ที่ 21,300 กว่าบาทนะครับ ซึ่งนะครับถ้า 200,000 เหรียญเลยล่ะ ก็จะนะครับเปอร์เซ็นต์ก็จะนับต่ำลงมา แต่ค่าสมัครสอบก็อยู่ที่ 1,080 ยูโร ถ้าใครไหวนะครับก็ไปเลย <laughs> ค่าสมัครสอบนะครับอยู่ที่ 42,712 บาทนะครับ 42,712 บาทในการสอบของ 1,080 ยูโรหรือว่า 200,000 เหรียญนะครับเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบอย่างนี้เราก็จะเห็นนะครับว่ากฎก็เหมือนกันนั่นแหละ เปอร์เซ็นต์ก็เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ศักยภาพของเราและก็เงินทุนของเราที่เราจะต้องการสอบ อยากสอบระยะเท่าไหร่ อยากสอบทุนเท่าไหร่นะครับ เลือกกันได้เลยอ่ะแล้วเรามาดูกันนะครับว่า FTMO เนี่ยนะครับถอนยังไงได้บ้าง ถอนทางไหนได้บ้างนะครับ โดยการเปิดมาตรงนี้นะครับ เปิดมาตรงนี้คำถามที่พบบ่อยนะครับ กดเข้ามาเลยหรือว่า FAQ นะครับ กดเข้ามาเลยอ่ะเดี๋ยวผมปรับเป็นภาษาไทยนี่แหละนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาหานะครับคำว่า ฉันจะถอนของกำไรของฉันได้อย่างไรนะครับ ฉันจะถอนกำไรของฉันได้อย่างไร กดเข้าไปได้เลยนะครับ เราจะเจอคำถามที่เขาตอบมานะครับ หรือถ้าเกิดใครไม่อยากค้นหาแบบนี้ พี่ก็สามารถพิมพ์ช่องแชทแบบนี้ได้เลยนะครับ เมื่อกี้ผมก็เพิ่งพิมพ์ไปนะครับ FTMO เนี่ยนะครับ จะการทำการซื้อขายด้วยทุนสมมุติเท่านั้นนะครับ แต่พวกเขาก็มีสิทธิ์ได้รับรางวัลเป็นเงินจริง หากสามารถสร้างกำไรบน FTMO หรือว่าบัญชีจริงได้นะครับ ก็คือสอบผ่านค่อยจะถอนได้นั่นแหละ การแบ่งกำไรนะครับ จะต้องเกิดหลังจากช่วงเวลา 14 วัน นับวันปฏิทินตั้งแต่วันแรกที่ซื้อขายนะครับ สมมตินะครับ เราได้พอร์ตจริงมาแล้ว เราได้พอร์ตแสนเหรียญเงินจริง ๆ มาเลยเนี่ยนะครับ แล้วก็พอเราได้แสนเหรียญมาปุ๊บ หลังจากการที่เรากดออเดอร์ครั้งแรกนะครับ เขาจะนับเวลาตั้งแต่ตอนนั้น นับจากนี้ไปจนถึง 14 วันนะครับ 14 วันคูณ 24 ชั่วโมงดูจะได้กี่ชั่วโมง <laughs> นะครับ ก็คือ 14 วันเอาง่ายๆ 2 อาทิตย์นะครับ สมมุติเราซื้อขายวันจันทร์นะครับ แล้วก็นับตั้งแต่วันจันทร์วันนั้นแหละ เวลาที่เรากดออเดอร์แรกตอนนั้นแหละ ไป 2 อาทิตย์ เขาถึงจะให้สิทธิ์ถอนกำไรได้นะครับ แล้วก็การแบ่งกำไรนะครับสำหรับ M2 FTMO เนี่ยนะครับ อยู่ที่นะครับ ขออ่านก่อน นะครับ อยู่ที่ 14 วัน แล้วก็ 60 วันนับจากการซื้อขายหากผู้ซื้อขาย FTMO ไม่เปลี่ยนแปลงวันแบ่ง กำไรก่อนสิ้นสุดระยะรอบระยะเวลา 1 เดือน วันแบ่งกำไรจะถูกยึดตามวันสุดท้ายของช่วงอ้างอิงนั้นๆ โดยไม่มีตัวเลือกในการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมในรอบปัจจุบัน ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนะคำถามนี้ก็งงอยู่นะครับ ตัวอย่างนะครับ หากผู้ซื้อขายเริ่มซื้อขายในวันที่ 1 เมษายน วันแบ่งกำไรวันแรกหรือว่าวันถอนกำไรนั่นแหละ พร้อมใช้งานวันที่ 15 เมษายนนะครับ 15 เมษายนก็คือ 2 อาทิตย์นั่นแหละ และตัวเลือกล่าสุดสำหรับวันแบ่งกำไรจะเป็นหลังจาก 60 วัน ดังนั้นนะครับ จึงเป็นวันที่ 31 พฤษภาคม เอาง่ายๆนะครับ ถ้าพี่ไม่ถอนกำไรเลย <laughs> ถ้าพี่ไม่แบ่งกำไรนะครับ หลังจากที่พี่ได้กำไรแล้ว 60 วันเนี่ย แต่ยังไม่ถอนเลยนะครับ จะยึดทันทีเลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับ เทรดแล้วถอนกำไรด้วย <laughs> การจ่ายเงินนะครับ จะได้รับภายใน 1-2 วันหลังจากถอนนะครับ หลังจากถอนไม่เกินวัน 2 วันหรอก FTMO เขาไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับ ก็มีผ่านนะครับ มีผ่าน list หรือว่าผ่านธนาคารกับคริปโตเคอเรนซีนะครับ มีแค่ 2 ทางนะ ยังไม่ได้มีทางอื่นนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สอบแล้วเราถอนครั้งแรกนะ เราก็จะได้เงิน ค่าสมัครคืนด้วยนะครับ ตั้งเข้าบัตรเครดิตเลย เข้าบัตรเครดิตเราพร้อมกับเงิน ที่เราถอนนั่นแหละนะครับ <coughs> โอเคนะครับ แล้วก็การแบ่งกำไรเปอร์เซ็นต์เนี่ย การแบ่งกำไรเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ ก็เหมือนทั่วไปเลยอยู่ที่ 80% นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีสิทธิพิเศษนะครับ การถอนกำไรสูงสุดถึง 90% นะครับ สมมุติเราถอนหมื่นเหรียญ เราถอนหมื่นเหรียญนะครับ เขาบอกว่าถอน 80% ของกำไรนั้น เขาก็จะเอานะครับหมื่นเหรียญเนี่ยมาคูณ 80 เราก็ได้ 8,000 เหรียญ เขาก็ได้ 20 หรือเปอร์เซ็นต์หรือว่า 2,000 เหรียญนั่นเองนะครับ ในการ ถอนกำไรของ FTMO นะ ก็เหมือนทั่วไปนั่นแหละครับ เนื่องจากมีค่าธรรมเนียมในการโอนการจ่ายเงินแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ เขาก็บอกว่านะครับขั้นต่ำในการถอนเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย 20 ดอลลาร์สำหรับโอนผ่านธนาคาร แล้วก็ 50 ดอลลาร์เป็นอย่างน้อยสำหรับการจ่ายเงินผ่านคริปโตนะครับ เพราะว่าการถอนแต่ละครั้งเขาบอกว่ามีค่าธรรมเนียมนะ ซึ่งนะครับการถอนแต่ละครั้งผมว่าก็เกิน 50 20 เหรียญกันอยู่แล้วนะครับ ไม่น่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ เอาเป็นว่านะครับสำหรับ FTMO ก็เป็นอีกกองหนึ่งที่ยืนหยัดนะครับ ในเรื่องของค่าสมัคร <laughs> ค่าสมัครก็สูงสูงนะครับ แต่ก็คุ้มค่ากับความมั่นคงที่เขาให้เรามานะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับสำหรับกองทุนและFTMO เนี่ยระหว่างพอร์ตอะไรล่ะ พอร์ตสวิงนะครับ พอร์ตสวิงและพอร์ตไม่สวิงเนี่ยแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ FTMO พอร์ตแบบสวิงแล้วไม่สวิงเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะครับ พอร์ตแบบสวิงเอาเป็นเรื่องของ leverage ก่อนนะครับ leverage ใครที่เทรดมานานแล้วน่าจะเข้าใจตรงนี้นะครับ leverage นะครับของ FTMO ที่ไม่ใช่สวิงจะอยู่ที่1ต่อ100อยู่ที่1ต่อ100นะครับ ซึ่งเหมาะกับคนที่ scalping หนักๆ แล้วก็แบบสวิงเนี่ยนะครับ leverage จะอยู่ที่1ต่อ30 ซึ่งนะครับมีข้อแตกต่างกันตรงนี้ สำหรับใครที่งงอยู่นะครับ ระหว่างแบบ สวิงไม่สวิงเนี่ย FTMO แบบจำกัดเรื่องของ นะครับการถือข้ามวันก็คือแบบไม่มีสวิงเนี่ยนะครับแบบไม่มีสวิงก็คือคนที่ซื้อขายตามข่าวนะครับ ตามข่าว พวกข่าวต่างๆนะครับ หรือว่าพวก อะไรที่มันเร็วๆครับ พวก <laughs> ถือยาวๆ ถือข้ามวันอย่างเงี้ยนะครับเรามีข้อจำกัด จะมีข้อจำกัดเหมาะกับคนที่ scalping เอาง่ายๆแล้วกันนะครับ กับคนที่ scalping กดทีละ หลอด2หลอดอย่างเงี้ยนะครับ เก็บกำไรครั้งละ100จุด200จุด นั่นคือเหมาะกับคนที่ scalping นะครับ แต่ส่วนตัวแล้วอยากให้เลือกแบบสวิงแล้วกันนะครับ <laughs> อยากให้เลือกแบบสวิงแล้วกัน เพราะว่าสวิงเนี่ยนะครับ เป็น สิ่งที่เรียกว่าเทรดเดอร์หลายคนเลือกแทบจะ 70% เลยนะครับ เพราะ FTMO แบบนี้มันมีข้อจำกัดเยอะแบบไม่สวิงเนี่ยนะครับ มีข้อจำกัดเยอะ เรื่องของข่าวถือข้ามข่าวอย่างนั้นอย่างนี้ถือข้ามวันก็ไม่ได้นะครับ ไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ แต่เหมาะนะสำหรับคนที่ scalping หนักๆเลยเหมาะมากนะครับ แต่ว่าแบบสวิงเนี่ยจะสามารถถือข้ามวันได้นะครับ แล้วก็ซื้อขายตามข่าวอะไรก็ได้เลยเหมือนเดิม นะครับ แล้วก็คุมความเสี่ยงตามยอดดอดาวได้ปกตินั่นแหละ นะครับ แล้วก็ซื้อขายข้ามคืนได้ นะครับ เป็นประเภทนี้เหมาะกับเทรดเดอร์ที่ สวิงนะครับมีเวลา ถือตำแหน่งในระยะเวลาที่นานแล้วก็ นะครับ ซื้อขายเกินวัน2วันอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า Day Trade ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน เอาเป็นว่านะครับ ในใจเนี่ยนะครับ ถ้าใครชอบไม่ชอบเสี่ยงมาก ไม่ชอบ กดหนัก นะครับ ค่อยๆกดถือยาวๆนะครับ ถือยาวๆ1,000จุดอย่างเงี้ย เลเวลเลท1ต่อ30 ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเค มันก็เยอะอยู่นะครับ มันก็เยอะอยู่ในการกด <laughs> เพราะฉะนั้นครับ เลเวลเลทเนี่ยผมก็มองว่านะครับ เราก็สามารถคำนวณควบคุมในพอร์ตกันได้อยู่แล้ว เลเวลเลทก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้เรากดได้มากขึ้น แค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นครับ เลเวลเลท1ต่อ30 ถือว่าโอเค กดก็ได้ตามปกตินั่นแหละ ยากกว่าพวกนี้นะครับ ก็คือการ ทำเงื่อนไขให้ผ่านนั่นแหละ <laughs> ผมก็เชื่อว่าทุกคนนะครับที่มีความสามารถก็ทำได้กันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มของ FTMO นะครับ มี MT5 MT4 cTrader DX นะครับ DX Trader 4 แพลตฟอร์ม เป็นปกติ แล้วก็กดสมัครได้เลยนะครับ ชำระนะครับ กดชำระ สมมุติว่าผมจะสอบกี่บาท ผมจะสอบ 200,000 เหรียญไหม ผมจะสอบ 200,000 เหรียญอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องมาจ่ายนะครับ อยู่ที่ 1,172 ดอลลาร์สหรัฐ นะครับ เกือบครึ่งแสนอยู่ <laughs> โอเค นะครับ เอาเป็นว่านะครับ วันนี้นะครับ ก็ FTMO นะครับ เป็นกองหนึ่งยืนหยัด ใครที่กำลังจะสอบหรือว่าตามหา กองทุนอยู่นะครับ FTMO ผมก็ยังยืนหยัดว่าคุณเองก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งได้นะครับสำหรับ FTMO เพราะฉะนั้นครับ ใครเล็ง FTMO อยู่เงื่อนไขก็เป็นปกตินั่นแหละ และก็ไม่ได้มีอะไรเยอะ ยืนหยัดอันดับหนึ่งมาโดยตลอด เหลือแค่ค่าสมัครนั่นแหละค่อนข้างสูง แต่ว่ามันกลับคุ้มนะครับกับเทรดเดอร์ที่ตั้งใจหรือว่ามุ่งมั่นอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Ryuji Trader ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากวันนี้นะครับ จบกัน สำหรับใครนะครับที่อยากจะสมัคร FTMO นะครับ ก็กดตรงลิงก์หน้าคลิปชั่นของ YouTube ได้เลยนะครับ ในคอมเมนต์เดี๋ยวผมไปวางแปะไว้ให้นะครับ กดได้เลยแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีส่วนลดอะไรนิดนึง 2-3% อยู่นะครับขอบคุณทุกคนมาก สวัสดีครับ